วะมาอานาฟิดดุนยาและการที่ฉันอยู่ในดุนยานี้ไม่มีอะไรเลยอิลลากะรอกิเบนเปรียบเสมือนคนเดินทาง อิสตาซัลลาตะฮตัชชะจรอที่มาผึ่งร่มเงาอยู่ใต้ต้นไม้นั่นก็คือร่มเงาของซิดรอตุลมุนตะฮาร่มเงาของโลกดุนยาซิลลัลลอฮ์ ซุมมารอฮาหลังจากนั้นฉันก็ได้อาศัยพักผ่อนหย่อนใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันเราอยู่ในโลกดุนยานี่พี่น้องครับนอนก็ไม่ได้นอนนานหรอกนะเราก็ตื่น ตื่นก็ไม่ได้ตื่นนานหรอกนะเราก็นอนอยู่ที่นี้สุขไม่นานแต่ว่าทุกข์มันก็ไม่ยาว เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆพี่น้องที่รักเพราะเราเคยเป็นเด็กมาก่อนก่อนก่อนจะแก่บางเช่น ก่อนที่บางเช่นจะมาหนังตรงนี้ได้เคยเป็นวัยรุ่นเคยวิ่งแต่สุดท้ายพอหันลบหลังเทปจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยความนุ่มของเราตอนนี้ปีนพาวไม่โรดสักคนเดียวที่หนังกันอยู่ตรงเนี้ย ผมด้วยก็ปีนไม่โรดแล้วพาว หยิกลูกหยิกล้านก็หยิกไม่โรดเลยพี่น้องครับเพราะความนุ่มของเรามันสูญหายไปอย่างพริบตาเลยอ่ะและสิ่งที่เรามองหาก็คืออาลัมบารซักลุ่มกูโบวันนี้คือเราเคล็ดเอวเคล็ดหลังกันที่ไปตรงนั้นกันตักไป แต่ถ้าที่ไปตรงนั้นเลยโดยไม่มีวิชาการที่ไปตรงนั้นเลยต้นไม่พกผ้ากูมือ ต้นตุกกัดนะครับ ต้นโดนแหน่